ก็ไม่มี ใครสอนอีกใช่ไหม เนี่ยเราไปดูเด็กที่สาวกสอนกันก็ไม่มีสอนเรื่องนันทิใช่ไหม แต่ผู้เจ้าเนี่ยตัดไว้ เยอะมาก และพอมาดูประเด็นนี้โอ้โหเป็น ปฏิปทาที่สำคัญมากเลยใช่ไหม ปฏิปทาการละนันทิ เพราะอรหันต์ขีณาสพหรือพระพุทธเจ้านั้นรู้ว่า เพราะนันทิเป็นมูลแห่งความทุกข์ นะ ความเพลินใดความเพลินนี่คืออุปาทานเพราะมีอุปาทานนะเป็นปัจจัยจึงมีภพเพราะมีเป็นปัจจัยจึงมีชาติ สายปฏิจจ์มันจะเกิดขึ้นเพราะมีนันทิเป็นมูล มีนันทิเป็นเหตุความเพลินนี่แหละ ดังนั้นเพลินก็จะพอใจพอใจก็จะเพลินดังนั้นพุทธเจ้าบางทีก็ตรัสว่าฉันทะบางทีก็ตรัสอันนี้พระสูตรนี้ตรัสนันทิ บางพระสูตรตรัสฉันทะเป็นมูลเหตุของความทุกข์ทั้งปวง ทุกข์ใดๆในโลกนี้ทั้งในอดีตปัจจุบันอนาคตทุกข์เหล่านั้นทั้งมีเพราะฉันทะเป็นมูลมีเพราะฉันทะเป็นเหตุเพราะว่าฉันทะเป็นมูลเหตุของความทุกข์ อย่างนี้เห็นนะ และดูที่พระเจ้าบอกอีกความเพลินใดความเพลินนั่นคืออุปาทานเห็นนะ มีเพลินก็จะมีพอใจมีพอใจจะมีเพลินมีเพลินก็จะมีอุปาทาน ติดกันหมดเลย พูดแทนกันได้เลย นะ อย่างนี้
ผมใคร่ครวญ
ละเอียดนะละเอียดนะจะเห็นว่าแต่ละคำของผู้เจ้าเนี่ยละเอียดมาก และพอคำว่าเนตังมะมะเนโสมัสมินะเมโสตาหายระบบการสอน มันก็เลยงงๆเอ๊ะที่สุดแล้วนิพพานมันยังไงเนาะ ใช่ไหมก็พออนัตตาแล้วก็อนัตตาแล้วยังไงอนัตตาแล้วยังไงต่อมันเนี่ย มันคิดไม่ออกไง กว่าเราจะออกว่าอ๋อมันกับเราไม่ใช่ตัวเดียวกัน มันก็ไม่ง่ายไง แต่พอเรามีสุตตะผู้เจ้าแล้วง่ายละอ๋อ พอเห็นว่าเป็นอนัตตา ผู้เจ้าก็บอกแล้ว เมื่ออนัตตสัญญามั่นคง ตัวนี้จะเกิดเลย เนตังมะมะเนโสมัสมินะเมโสตา คนคนนั้นจะรู้เลยว่า ไอ้นั่นน่ะไม่ใช่เรา นั่นก็คือขันธ์ห้าไอ้นั่นก็คือขันธ์ห้านั่นเอง อย่างเนี้ย
มีอยู่พระสูตรหนึ่งที่บอกว่าแสวงหากามแสวงหาภพ
อ่าฮะ
แสวงหาพรหมจรรย์แล้วก็ให้
ใช่
ละกามเสีย ละภพเสียแล้ว
อ่าฮะ
จรรย์นั่นสูตรนี่อ่านแล้วถ้าไม่ก็งงๆค่ะเพราะว่าฟังพระอาจารย์วันนี้นะเข้าใจนะคะ
อ่าฮะ อ่าฮะ อ่าฮะใช่ ต้องละ การประพฤติปฏิบัติทั้งหมดเลยแล้วจะไปสอดรับที่พระเจ้าบอกนะพ่วงแพใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ธรรมะเปรียบด้วยพ่วงแพต้องทิ้งหมดเลย ใช่ไหม
โยมอ่านครั้งแรกโยมก็ว่าเอ๊ะทำไม
ยึดไม่ได้
เขาให้เราแสวงหากามแสวงภพใช่ไหมคะแสวงหาพรหมจรรย์แต่ผลสุดท้ายปุ๊บก็ให้ละทั้งหมดเลย
อ่าฮะ
เราก็ไปเอ๊ะ ละยังไงพอมาฟังพระสูตรนี้ที่พระอาจารย์แนะนำเมื่อกี้
อืม
แจ่มแจ้งค่ะ
อ่าอ่าอืม
อันนี้ตรงกับข้อ7ใน ญาณวัตถุ
นี่ก็เป็นญาณวัตถุ77อีกใช่ไหม เห็นการเกิดการดับ ใช่ไหม แล้วเอาการเห็นนี้ไปใช้ในนัยยะอันเป็นอดีตเกิดดับอดีตก็เกิดดับ เอาไปใช้นัยยะอันเป็นอนาคต ขันธ์ห้าที่จะเกิดขึ้นในอนาคตหรือสายปฏิจจะก็ล้วนเกิดดับ และก็ข้อที่7คือรู้ว่าความทั้งหมดนี้ก็มีความเสื่อมไปสิ้นไปเป็นธรรมดา ทุกอย่างดับอีก เนี่ย
ใครควรตามแล้วรู้สึกว่ามีโอกาสเป็นได้จริงนะครับวิมุตตินะครับ
นะ ใช่มันไม่ยากเกินวิสัยไง
แล้วเกิดคำถามนิดนึง แล้วสรุปแล้วเราคืออะไรครับพระอาจารย์
เราก็คือผู้ที่ไปเพลินในขันธ์ห้า นั่นเองก็คืออสังขตะ
ครับ เราคืออสังขตะ
นะ คืออสังขตะ
จิตไม่ใช่
จิตเป็นสิ่งที่เรากำลังเข้าไปหลงยึดจิต
เรา
เราเนี่ยไปหลงยึดจิตว่าเป็นเราไง
ครับ
ที่มีพระสูตรที่พระเจ้าบอกเราถูกจิตนี้คดโกงล่อลวงมา ตลอดยาวนาน แล้วก็พระสูตรที่พระเจ้าบอกจิตเปลี่ยนแปลงได้รวดเร็ว ยากจะหาอุปมา นะนั้นเมื่อจิตเปลี่ยนแปลงได้รวดเร็วจิตเป็นสังขตะจริงไหม มีวโยความเสื่อม มีการเปลี่ยนแปลงไง ดังนั้นเวลาไม่ได้ใช้บัญญัติศัพท์พระพุทธเจ้าเขาก็จะไปเริ่มบัญญัติว่าปฏิบัติเนี่ยเพื่อเข้าถึงจิตที่บริสุทธิ์ผิดอีก เพราะไปเอาของที่เปลี่ยนแปลงแล้วมาใส่ควบกับความบริสุทธิ์มันก็งงไง ใช่ไหม เพราะ แต่ทีนี้พระเจ้ามีตรัสจิตเนี่ยเป็นประภัสสรจิตเนี่ย ผ่องใส